ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น 200,000 บาท อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.3% ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ โดยหุ้นกู้มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 อายุ 2 ปี 4 เดือน 4 วัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.6 ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ แล้วก็ชุดที่ 2 หุ้นกู้มีประกันอายุ 3 ปี 1 เดือน 21 วัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.8 ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับ หุ้นกู้ชุดที่ 3 หุ้นกู้มีประกันอายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.1 ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 หุ้นกู้ชุดที่ 4 หุ้นกู้มีประกันอายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย คงที่ร้อยละ 4.3 ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น นะครับมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนั่นเองฝาก ภายใต้นะครับโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนปี 2567 นะครับรวมถึงโครงการหุ้นกู้มีประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนปี 2567 วงเงินนะครับ 100,000 ล้านบาท โดยหุ้นกู้มีอายุ 2 ปี อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ A ลบแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัด ผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 2014 จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเซพัทจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้นะครับสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้แก่นะครับเยอะนิดหนึ่งนะไล่ก่อน บริษัทธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกลแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเซพัทจำกัด นะครับสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์ไม่รวมถึงผู้ลงทุนบุคคลธรรมดาได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนและเวลาการจองซื้อวันที่ 22 23 24 กรกฎาคม 2568 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทอายุ 7 ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย 4.3% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเนาะเดือนที่1ถึง3นะครับเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 4.3 จำนวนวัน 90 วันดอกเบี้ยรับ 2,120 บาท 55 สตางค์เดือนที่4ถึง6นะครับจำนวนวัน 91 วันดอกเบี้ยรับ 2,144 บาท 11 สตางค์เดือนที่7ถึง9จำนวนวัน 92 วันดอกเบี้ยรับ 2,167 บาท 67 สตางค์เดือนที่10ถึง12จำนวนวัน 92 วันดอกเบี้ยรับ 2,167 บาท 67 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 60,200 บาท ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 60,200 บาทหัก 15% หัก 9,030 บาทเหลือ 51,170 บาทรับไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยต้องหัก สรุปอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินต้น 200,000 บวกอัตราดอกเบี้ย 51,170 บาทเป็น 251,170 บาทแล้วก็ท่านสามารถที่จะไปยื่นนะครับภาษีปลายปีนะเราต้องไปยื่นกันทุกคนอยู่แล้วภาษีปลายปีนะครับแล้วถ้าเกิดคุณนะไม่ต้องเสียภาษีก็สามารถขอคืนภาษีที่ถูกหักไปหักหน้าที่จ่ายไปได้นะครับขอคืนได้เลย ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้สามารถสอบถามกันได้ตลอดการคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดจะมากันใน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะแคมเปญมากันในทุกๆวันนะครับเพราะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมนะ ในคราวหน้าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราจะซื้อหุ้นกู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง